ใส่แบบนี้ไปเลยค่ะ Happy birthday to you. สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แม่เจเจก็ <laughs> มาเป็นคนเมือง1วันนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันเกิดของแม่เจเจนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของเจเจ วันนี้แม่เจก็เลยเข้าเมืองนะคะ มาซื้อของไปทำวันเกิดให้ เจเจค่ะ ก็เดี๋ยวดูของเพิ่มอีกสักนิดหน่อยแล้วก็จะกลับแล้วค่ะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
ไอ้กล้วยตัวนี้
ทุกคน <laughs> นะคะ
ไอ้กล้วยไข่ไอ้นั่นนี่
กินเป็นกันไหมจ๊ะ
โอ้ยมันแฉบอย่างนี้ โอ้ยมีแต่กินกินกิน
ยังไม่ออกจากตัวเมืองเลยนะคะทุกคน พากันแวะตลาด ว่าจะไปซื้อแค่ผักสลัด เพราะว่าวันนี้จะกินเมี่ยงนะคะ แต่ว่า <laughs> ทุกอย่างถูกมาก ถูกมากทั้งที่ ที่นี่คือตัวเมืองเลย แต่ว่าถูกกว่าที่ภูเรือนะคะ แม่เจกับ แม่น้องดินก็เลยขนซะเต็มเหนียวเลยนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ได้แมลงทอดมาด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายเยอะนะคะ เพราะว่า คนแน่นมาก ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายค่ะ <laughs> เราไปเจอกันที่บ้านนะคะ ดินจะส่งพี่เจไปโรงเรียนแล้วค่ะ ฝนตกนะคะทุกคน เช้านี้ฝนตก <laughs> ตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ นะคะ พี่เจจะไปเรียนแล้วนะคะ วันนี้สอบวันแรกค่ะ จะปิดเทอมแรกแล้วนะคะ เด็กๆสอบ3วันค่ะ พี่เจทักทายหน่อยครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ดินดินดิน ดินดิน นี่ค่ะทุกคน <laughs> ได้เวลาเตรียมของแล้วนะคะ เสร็จไปแล้วยกหนึ่งค่ะ ทำ เมี่ยงปลาทูนะคะ กับกินกับปลาทูกับหอยแครงค่ะ ก็เนี่ย เหลือผักแค่นี้ แต่ว่าแม่เจเจไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่ารีบมาก <laughs> ก็ผักนี้ก็เดี๋ยวจะเอาไว้กินหมูกระทะค่ะ กับผักนี้ วันนี้ก็จะมี กินหมูกระทะกันนะคะ แล้วก็จะทอดเกี๊ยวให้เด็กๆเขาจิ้มน้ำจิ้มกินนะคะ แล้วก็พี่เจเขาอยากกินพิซซ่า ก็แม่เจก็ซื้อวัตถุดิบมาทำพิซซ่านะคะ เมื่อวาน ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ หมูแม่เจเจซื้อแบบ สไลด์มาแล้วนะคะ ทุกคน แต่ว่าตับ ไม่ได้ซื้อแบบสไลด์มานะคะ ก็ เอามาสไลด์เองค่ะ <laughs> หั่นตามใจฉันเลยนะคะ <laughs> ไม่เชี่ยวชาญเรื่องการสไลด์สักเท่าไหร่นะคะทุกคน ก็ เอาแค่ให้เขาได้ บางๆนะคะ <laughs> แต่ว่าสไลด์อันนี้ต้องระวังเพราะว่า เขาเป็นลื่นๆนิ่มๆนะคะ ก็ต้องสไลด์บางด้วย ฝนตกนะคะทุกคนข้างนอก เมื่อกี้แม่เจเจไปล้างผักก็ ตกปรอยๆนะคะ เปียกนิดนึง แม่เจเจชอบหั่นใหญ่ๆแต่บางๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหดตอนที่สุกไป ก็เลยหั่นใหญ่ไว้ก่อน เอาอันนี้ไปล้างก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าสไลด์หมึกก่อนเมื่อกี้ก็จะได้ไม่ต้องไป ล้างอันนี้นะคะ ล้างเขียง แม่เจเจลืมไปนึกว่า ทุกอย่างสไลด์หมดแล้วนะคะ อันนี้คือ คางหมึกนะคะ บ้านนี้ชอบกินแบบนี้นะคะ ชอบกินคางหมึก จะหั่นใหญ่ๆไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าหมึกเขาจะหดมากเลยเวลาโดน ความร้อน ฝนตกด้วยนะคะทุกคน รีบไปหมดเลยเพราะว่าทำอะไรไม่สะดวกนะคะ กลัวไม่ทัน กลัวจะมืดก่อน ค่ะ แมลงวันก็เยอะนะคะ ทำอะไรเสร็จก็ต้องรีบเอาไปปิดไว้ค่ะ ปิดไว้ก่อนค่ะ ต่อไปแม่เจเจก็จะ เอาหมูเอาตับ ใดๆมาหมักเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปเอาหมูมาหมักค่ะ อันนี้กุ้งสำหรับหมูกระทะนะคะ แต่แม่เจเจก็ต้องไปล้างกุ้งสำหรับทำพิซซ่าให้เด็กๆอีกจ้า ต่อไปแม่เจเจจะหมักหมูนะคะทุกคน ใส่น้ำมันมะกอก สักนิดนึงนะคะ <laughs> ก็ไม่นิดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เพื่อความนิ่มของหมูค่ะ แม่เจเจจะไม่ใส่ไข่นะคะ รู้สึกว่าเวลาใส่ไข่แล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ติดกระทะตอนต้มค่ะ แล้วแม่เจเจก็จะใส่ ผงปรุงรส น้อยนึงค่ะ แค่นี้ค่ะ จะได้ ยังคงเหลือรสชาติของหมู ถ้าปรุงไปหลายอย่างเดี๋ยวก็จะแบบว่า มันตัดรสชาติหมูไปหมดนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า เน้น ติดมันนะคะ <laughs> บ้านนี้เน้น3ชั้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปแม่เจเจก็จะหมักตับนะคะ ตับแม่เจเจก็จะใส่ ผงปรุงรสนิดนึงนะคะ ไม่ใส่น้ำมันนะคะ ใส่แค่ผงปรุงรสให้เขา มีรสชาติ ไม่ให้เขาจืดมากนะคะ ตอนที่เราไปย่าง โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ เอาลืมตา
อืม
เอาลืมตา
แม่จ๋า
ครับ
ในตู้เย็นไม่มีพริกสักเม็ดเลยนะ
อะไร
อืมเก้าอี้โลกเก้าอี้สีเขียว
ตู้เย็น
แม่บอกว่าเอาเก้าอี้สีเขียว
แม่ก็ยังใส่อยู่ได้ยิน
หนูได้ยินว่าเอาพริกเขียว
แม่
ว้ายหูเองเนาะ
คะ แม่ก็สงสัยอยู่ที่ทำไมมันมี
เก้าอี้สีเขียวลูกอันสี่เหลี่ยมนั่นน่ะ
เก้าอี้
ที่เอาไว้ล้างจานเหรอ
ไม่ใช่อันสูงอ่ะลูก
อันสูงเนี่ยใช่ไหมตั้งพัดลมน่ะ
เนี่ยแม่จะนั่ งตรงนี้เพราะว่ามันแคบมันไม่มีที่นั่ง
แม่ตั้งพัดลมทุกวันทุกวัน
โอ้ยคนปูด
แม่ก็ต้องใส่ลึกแหลกๆหน่อยมันจะทาเกิดโบ้แหมมันไม่น่า
เอาแม่จ๋า แม่จ๋าเรายังทำเมนูอะไรบ้างนะ
บัวนะบัวเอาอันนั้นมาดักแมงวันแมงวีให้แม่หน่อยสิลูกเยอะ
เดี๋ยวค่อย
อยู่ไหนอะแม่อันนั้นอะ
เกิน เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ลูกตรงที่กระจกนะแม่น่ะ เนี่ยตรงกระจกนี่ฉีกๆมาดูในถุง
ฝนหยุดแล้วแมงวันเริ่มมาแล้วเจ
นี่ไม่ล้างมือไม่ช่วยแม่บ้านเนี่ย
เสร็จแล้วลูก ถ้าเสร็จแค่หมูกระทะก็คืออย่างอื่นก็ง่ายแล้ว
อืม
อันนี้แม่เตรียมของหมูกระทะอยู่
หมูกระทะใส่ฮอทดอกด้วยเหรอแม่จ๋า
ซอส
โอ้คนกี่คนยัง หมูจะได้กินไหมเนาะ
จะได้กินไหมนะ วันนั้นน่ะ
กันไม่มีน่าสงสาร อยู่กรุงเทพแล้ว
นี่นะคะทุกคนคุณยายก็กำลังห่อเกี๊ยวทอดนะคะจริงๆอ่ะแม่เจเจชอบกินแบบว่าทอดทั้งแผ่นอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มแต่ว่าคุณยายเขาอยากห่อนะคะก็เลยให้เขาห่อนะคะนี่ค่ะ ก็เสร็จหมดแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ วัตถุดิบทำหมูกระทะของเรานะคะ ก็มี หมึกนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือ หมู ที่เราหมักนะคะนี่ ต้องปิดไว้ทุกอย่างเลยเพราะว่า แมลงวันเยอะมากนะคะนี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกุ้ง อันนี้กุ้งหมูกระทะนะคะส่วนอันนี้เป็นกุ้งที่แม่เจเจจะเอาไว้ ใส่พิซซ่าให้เด็กๆนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ของสำหรับหมูกระทะนะคะเดี๋ยวจะเอาไป ไว้ที่อื่นก่อนนะคะเพราะว่าที่แคบมากเหลือเกินเดี๋ยวแม่เจจะได้ทำอย่างอื่นต่อจ้า อันนี้คือของทำน้ำจิ้ม นะคะแม่เจเจทำน้ำจิ้มลูกชิ้นเนี่ยแหละค่ะจิ้มเกี๊ยวก็จะมีน้ำมะขามเปียกนะคะอันนี้ก็เป็นแป้งมันค่ะนี่ก็คือน้ำตาลปี๊บ ประมาณนี้นะคะ
คนบุญว่ามีกระทะร่างลงมาเนี่ย นี่เจ๊ เนี่ยไม่อันนี้ฉันทอดด้วยคนนี้ ทอดต่างหาก ปลานี่จะหอยผมเจิมจะมือทอดแต่ผมไม่เชื่อให้นี่
อันนี้ก็จะเทน้ำมันออกนะคะ เพราะว่าจะเคี่ยวน้ำจิ้มค่ะ
ไม่เชื่ออะไรไม่ต้อง
อันนี้คือน้ำมะขามเปียกนะคะ ทุกคนกับน้ำตาลปี๊บค่ะ แม่เจเจจะเอามาเคี่ยวรอนะคะ หลังจากที่ทอดพริกเสร็จแล้ว เคี่ยวเปิดไฟอ่อนๆไว้ค่ะ แล้วก็แม่เจเจก็จะไป ตำนะคะ พริกที่เราทอดเมื่อกี้ตำกับกระเทียมค่ะ ใส่เกลือลงไปเคี่ยวด้วยเลยนะคะ นิดนึง น้ำปลานะคะ
เอามาจากยังไง
ผงนัวนิดนึงค่ะ ฮะ
มาจากยังไง
เคี่ยวไปสักพักแล้วนะคะ แม่เจเจก็จะชิมค่ะ แม่เจเจจะเติมเกลืออีกนิดนึงค่ะ
ใช่ อะไรเอาแค่นะกันในกลางเรื่องละนะเราจะไปชกจ้องโอ้ดันขนาดไปเท ลูก
นะคะ อันนี้คือแป้งมันค่ะ
มา
เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มลูกชิ้นของเรานะคะ น้ำจิ้มเกี๊ยวค่ะ
เนี่ยมัน
ได้แล้วค่ะ น้ำจิ้มเกี๊ยวของเรา ไปพักไว้ก่อนค่ะ แม่เจจะได้ทำอย่างอื่นนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ แม่เจใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ นิดนึง เพราะว่า เขาจะได้ไม่จืดมากนะคะ แค่พอเขาสุกนะคะทุกคน แม่เจไม่ได้เอามา ต้มนานนะคะ แค่ให้พอเขาสุก เพราะว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องเอาไปอบอีกนะคะ คุณยายเตรียม ทอดเกี๊ยวแล้วนะคะ กุ้งใส่พิซซ่าของเราได้แล้วค่ะ <laughs>
อะไรไหมจ๊ะ
น้ำซุปนะคะทุกคน น้ำซุปหมูกระทะค่ะ น้ำซุปของแม่เจเจชอบใส่ตะไคร้นะคะ บ้านเราชอบกิน น้ำซุปใส่ ตะไคร้ค่ะ อันนี้คือน้ำตาล เมื่อกี้ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาว ใส่เกลือนะคะ เกี๊ยวทอดเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปแม่เจก็จะทำ พิซซ่านะคะ อันนี้คือซอสพิซซ่านะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ชอบอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ <laughs> เคยทำให้เด็กๆเขากินแล้วเขาชอบนะคะ แล้วเขา เรียกร้องมาแม่เจก็เลยทำให้อีกนะคะวันนี้
โอ้ยแม่กินจะตัวกันน้อง
นี่ก็ ใส่แบบนี้ไปเลยค่ะ
โอ้ยว่าแต่ธนาคารแล้วเนี่ยแบบเอามือเดินออนอุ่นเฉยอ่ะ รับไปด้วยไอ้ วัด ไอ้มาตื่นแม่ประเพเนี่ยไปส่งกันได้
พร้อมมาไปอบแล้วจ้า
เอาน้ำปักไปกับมือลวกน้ำมา
อันนี้ก็คือหน้าตาของพิซซ่าที่เราอบเรียบร้อยแล้วนะจ้า
เอา มือเองแล้วก็เอาน้ำมา ลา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  ลา ว้าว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  ว้าวว้าว โอเคน้องดินครับ น้องดินครับผม อะไรอะไรอะไร อะไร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 
พร้อมมาไปอบแล้วจ้า อันนี้ก็คือหน้าตาของพิซซ่าที่เราอบเรียบร้อยแล้วนะจ้า
มือเองแล้วก็เอาน้ำมา ลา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  โอ้ โอ้ อะไรนะอะไรนะนี่นะนี่นะนี่นะ เล่นเอาหน่อย เอาน้องมีนเอา
เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็จะตักให้เด็กๆเขากินก่อนนะคะ กับคุณตาของน้องมินน้องไมค์ค่ะ
เรียนนะพูดไปกินในห้องไม่จ้า
นี่นะคะทุกคน <laughs> อันนี้ปิ้งรอบใหม่นะคะ อันนนรอบแรกคือคีบให้เด็กๆเขากินก่อนนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้เขาเข้ามาใกล้เตานะคะ เดี๋ยวกลัวเตาคว่ำอันตราย นี่ค่ะ เนี่ยค่ะน้องดินก็
เอาละ
คุยกับยายนะคะที่บ้านคุยกับน้าที่บ้านนะคะ
เองจะไปจะเกตเลยเกต จะเกตอะไร
เขาโทรมา happy birthday ให้พี่เจนะคะ <laughs> น้องดินก็
ครับ
อย่าพูดนะ
ครับ อะไรนะ
ขายของอินเดีย
ไฟมันไม่กระเพื่อมจริงๆนะ
อะไรกับแม่นะ
นี่ก็คือความสุขเล็กๆของคนที่มาอยู่ไกลบ้านจ้า
เขาไปรับของกัน
เด็กๆเขาก็มีความสุขกันนะคะ
เขาไปรับของ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อธิษฐานนะลูกถือก่อนถือก่อนอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
นี่ผัดกัน birthday 5 เดือน 4-5 รอบ
เย้ เปิดไฟ
เย่
นี่นะคะ นี่นะคะ เค้กวันเกิดของเจเจ พิซซ่าวันเกิดนะคะ ให้เจถือหน่อยถือหน่อยลูกขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อันนั้นแม่เอาไปหั่น
มันมีเสียงแบบนี้
แจกแล้วนะคะ ทุกคนถาดหนึ่งแล้วก็ถาดนี้เดี๋ยวจะเอาไปหั่นแจกอีกทีนะคะ
แม่ยกแม่ยก
เสร็จภารกิจวันนี้แล้วนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวแม่เจก็จะไปเก็บของแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ไปพักผ่อนแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมพวกเราค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ